อน พาเพื่อนๆมาดูฝรั่งของสวนเรานะครับ เพื่อนๆฝรั่งที่สวนเพื่อนๆนะ เวลาเขาจะออกลูกเขาจะออกเป็นคู่อย่างนี้ไหมครับนี่ ออกดอกเป็นคู่แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับฝรั่งนี่นะครับเขาจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งเพื่อนๆหนึ่งกิ่งอย่างนี้นะครับ เขาจะให้เอาไว้แค่ลูกเดียวเนาะถ้าตอนนี้นะครับ เรามาเด็ดดอกเขาเอาไปดอกหนึ่งเลย นี่ครับ เหลือไว้อันเดียวนี่นะครับหนึ่งกิ่งนะเนี่ยเห็นไหมมี3อันเนี่ย เราเอาไว้อันเดียวอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เอาไว้อันเดียว เลือกดอกที่สมบูรณ์ไว้อันเดียวเนาะ ดอกไหนจะสมบูรณ์นะครับ ก็วัดเอาแล้วกันครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ นี่ด้านเดียวแล้วนะครับ อันเดียวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมันจะทำให้ ฝรั่งนะครับ ผล โตสมบูรณ์สวยงามนะครับ แล้วก็ จะทำให้กิ่งก้านไม่ช้ำมากเกินไปเนาะฝรั่งก็จะดูแลทั้งกิ่งทั้งผลได้ดีนะครับ ลูกที่ออกมานะครับนี่เพื่อนๆ ก็จะรสชาติดีเพื่อนๆเด็ดซ้ายทีขวาทีไปนะครับ สลับ นี่นะครับ วิธีการเอาฝรั่งไว้นะครับ เก็บฝรั่งไว้หรือดูแลฝรั่งนะเพื่อนเนาะ ง่ายๆครับสไตล์บ้านพันไม้พอเพียงนี่แหละนะครับเนาะก็ศึกษามาจากเพื่อนๆที่ให้ความรู้กันมาต่อเนื่องนะครับ เราก็ส่งความรู้ต่อนะครับเนาะพอเราทำแล้วก็ได้ลูกผลโตกว่าเดิมนะครับปกติเราจะไว้คู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่เราเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งลูกก็จะโตขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ